กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักของผมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับอาต๋อง รวยสล็อตเช่นเดิมนะผู้ชมนะวันนี้เรามาลุยกันที่เกมสาวถ้ำนั่นเองนะผู้ชมนะเกมที่คุ้นเคยของเรานะครับผมก็โอเคนะครับผมก็ย้ำนะครับว่าคลิปนี้จะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ไม่แนะนำให้เด็กๆและหนูทุกคนเล่นตามหรือ วันนี้ก็มาด้วยงบ 10K นะไม่รู้ว่าจะโอดีหรือเปล่านะผู้ชมนะก็มีในบางส่วนก็อาจจะผิดพลาดไปนะครับจะเกลือจะอะไรก็แล้วแต่ก็ขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะครับกำไรบวกนิดหน่อยผมก็เอาแล้วไม้แรกไม่พูดทำเพลงครับกูจัดเลย 5,000 วันนี้มา 10K ก็สบายใจครับผู้ชม ได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เอาครับ4ตัวเหมือนเดิมไม่มีเพิ่มเติมครับเพิ่มเติมก็บ้าแล้วสำหรับเกมบ้าเนี่ยไม่มีให้คืนหรอก แดกอย่างเดียวนะครับสาวถ้ำนะครับทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้วนะพิษสงของมันนี่คือร้ายมากครับเกมนี้ คติประจำใจของผมนะครับเจ็บไม่จำต้องซ้ำอีกรอบนะผู้ชมนะ <laughs> ไปลุยต่อ สวย เค โอ้น่าจะเปลี่ยนเป็นเคนะไม่งั้นงามเลย เปลี่ยนแบบไม่ค่อยถูกจังหวะเท่าไหร่ เคไหลต่อแน่นอนนะผู้ชม เขียวคู่ โอ้ยคิวคู่อ่ะขอเขียวคู่ดิคิวคู่ อันนี้เริ่มจะไม่ใช่นะผมซื้อไป 5,000 นะกูต้องมีอะไรดีกว่านี้ดิลูก มา 2,400 ครับ มา กำไรมาแล้ว 1,400 แหมมาตั้งแต่หมายเลขเว้ยมาตั้งแต่หมายเลขเว้ย <laughs> ส่งแม่งมาเงี้ยตลอดอ่ะเดี๋ยวกูดูไม้2ไม้3กูยับไอ้เหี้ย โอ้ยไม่รู้อ่ะจะยับไม่ได้อ่ะต้องมาแล้วจังหวะเนี้ย โอ้ยได้ 1,400 อ่ะ โอ้ไม่เป็นไรคุณผู้ชม เดี๋ยวมี โอ้ย เต็มกระดานเลยลูก เอาสิ เอมาเอโอเค900กูก็เอาเท่านี้กูก็เอาอุ้ย เฮ้ย อุณาทองมาเต็มเลย 59,000 เบ็ดร้อยหน้าทองเต็มกระดาน โอ้โห คือผมไม่ดันต่อแล้วผู้ชมไม่เอาแล้ว คือกูช็อกจังหวะเนี้ยกูช็อกเลยช็อตเนี้ย โอ้ คือมันมาได้ไงอ่ะ นี่คือครั้งแรกของผมนะผู้ชมนะคือไม่เอาเลยคือผมไม่แตะเลยนะหน้าทองมา A มาปุ๊บผมว่าจะจบที่ A ด้วยซ้ำเมื่อกี้เนี่ย ที่ไหนได้แม่งมาจบแบบ เซอร์ไพรส์อ่ะหน้าทองแบบเต็มกระดานเลยอ่ะ 59,000ผู้ชมกำไรมาเต็มๆครับ 60K โอ้ก็โอเคเลยครับคลิปนี้ไม่ดันต่อแล้วครับผู้ชมอาต๋องขอไม่ดันต่อแล้วก็โอเคเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปเลยนะครับย้ำนะครับว่าคลิปนี้จะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ไม่แนะนำให้เด็กๆและหนูทุกคนเล่นตามหรือสำหรับที่เข้ามาชมช่องของอาต๋อง รวยสล็อตใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับ